สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกพ่วงแม่ลูกนะครับ กระบะดัมเกษตร 18 ล้อนะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้านะครับ 7 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอย มีสโลว์นะครับ ตัวนี้เข้าไร่อ้อยขึ้นเขาได้นะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์แน่นๆ ฟิตๆนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวแม่เป็นกระบะอลูมิเนียมครับ ตัวลูกเป็นกระบะเหล็กยาว 6 เมตรกว่านะครับ รถวิ่งข้าวนะครับ นี่เลยครับ เครื่องยนต์สวยมากนะครับ 320 แรงม้าฮีโน่หัวสมอนะครับ FM 3H นะครับตัวนี้ มีสโลว์นะครับ เครื่องยนต์เปลี่ยนมาเป็น 320 แรงม้า ลงเล่มเรียบร้อย เอกสารพร้อมโอนทะเบียนเต็มพร้อมพรบมีประกันประเภท 3 นะครับ รถวิ่งข้าวอยู่ สนใจก็ติดต่อกันมานะครับ ตัวนี้ด่วนๆนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่แม่ลูกกระบะดำราคา 880,000 ราคาพิเศษทะเบียนเต็มนะครับ พร้อมใช้วิ่ง กลับขับกลับบ้านจดทะเบียนโอนได้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ เพราะรถวิ่งข้าวอยู่นะครับ นี่เลยครับกองข้าวรถวิ่งข้าวอยู่นะครับ กระบะสวยนะครับ พื้นสวยตัวลูกเป็นสองคานก็จริงนะครับ แต่เป็นดัมคล่อมนะครับดัมเตี้ย คุณลูกค้าไปบรรทุกอ้อยได้นะครับ แม่ลูก 18 ล้อเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้าครับเทอร์โบอินเตอร์ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ราคา 880,000 นะครับ ก็ต้องขอโทษ คุณลูกค้าท่านที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ เพราะตัวนี้เป็นรถโรงสีนะครับ ขายสดนะครับ ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับ นี่เลยครับ วิ่งหลังถนนก็ยังโอเคอยู่ ยังแซงซิกแซกซ้ายขวาได้อยู่นะครับ ยังพริ้วอยู่นะครับ เบรกดี ระบบทุกอย่างโอเคอยู่นะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้าดูที่หน้าปัดได้นะครับ เป็นคันนี้นะครับ เป็น รถคันที่ประกาศขายนี่นะครับ โอเคอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกวิ่งก็ดีนะครับ ไม่กินซ้ายกินขวานะครับ ขับดีนะครับ เบรกดีพร้อมใช้ ตัวแม่เป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับ รถวิ่งข้าวนะครับ ตัวลูกเป็นกระบะเหล็กนะครับ พื้นสวยสภาพโดยรวมก็โอเคอยู่นะครับ ราคา 880,000 แม่ลูกนี่ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับ เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนแล้วเป็น 320 แรงม้านะครับ เครื่องเกียร์โอเคดีอยู่นะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้า 2 เพลาดำแม่ลูกนะครับ ราคา 880,000 นี้เป็นราคาพิเศษสุดนะครับ คงจะหายากอยู่นะครับ ไม่ถึงล้านนะครับ ตอนนี้รถนะครับ พวกนี้ก็ไม่เก่าจนเกินไปนะครับ สภาพก็พร้อมใช้อยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อกันมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ โทร 0879481821 นะครับ คันนี้เป็นท่านใดที่จะเป็นผู้โชคดีได้รถพ่วงนี้ไปนะครับ ราคาไม่ถึงล้านบาทนะครับ ราคาถูกกว่ารถหกล้อผมที่ในบ้านอีกนะครับ อันนี้ไม่ได้คุยกันนะครับ เป็นราคาที่ถูกนะครับ เป็นรถที่พร้อมใช้นะครับ แต่รถนั้นสภาพโดยรวมก็คือไม่ด้อยจนเกินไปนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถไปวิ่งงานได้เลยนะครับ แม่ลูกก็เป็นกระบะดำนะครับ สวยๆนะครับ พร้อมใช้ราคาไม่ถึงล้านบาทนะครับ 880,000 เอกสารทะเบียนพรบเต็มนะครับ มีประกันชั้น 3 อยู่ด้วย มีใบตะแกรงมีหลาย ๆ อย่างนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ แอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ คุณลูกค้าได้ไปก็จะมีด้อยๆหน่อยก็เป็นพวกยางนะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ เพราะราคามันไม่ถึงล้านนะครับ 880,000 บาทนะครับ ราคานี้มันเป็นราคาที่ซื้อได้เลยนะครับ ต้องขอโทษคุณลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ เพราะคันนี้เป็นรถโรงสีนะครับ ก็ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับ ก็จะขายเป็นเงินสดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ 880,000 FM 3H 10 ล้อ 2 เพลาเครื่องยนต์ 320 แรงม้านะครับ เทอร์โบอินเตอร์ตัวลูก 2 คานเป็นดำเกษตร ตัวลูกเป็นดำเตี้ยดำคล่อมนะครับบรรทุกอ้อยได้เลยนะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆอยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับ คุณลูกค้ารับไปก็ไปวิ่งงานได้เลยนะครับ ทรงก็ดีนะครับ ขับก็ยังไม่ร่อนไม่กินซ้ายกินขวานะครับ ขับก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ตัวนี้ 7 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอย รอบดีมากๆเลยนะครับ มี slow ด้วยนะครับตัวนี้ คุณลูกค้าสามารถไปขึ้นเขาหรือเข้าไร่อ้อยได้เลยนะครับกำลังเหลือๆนะครับ 320 แรงม้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทร 0879481821 อันนี้มีไลน์นะครับ เบอร์นี้นะครับ ก็สนใจก็ทักทาย add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับด่วนๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามและรับชมวิดีโอกันอยู่นะครับ ก็สนใจก็อย่าลืมโทรมาครับ รถอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ